สวัสดีเด้อพี่น้อง สุคู่สุคน เลี้ยงงัวตามเคย นี่เคยจะอ้อลูกหรือบ้างนี่ นมเบ่งละ ว่าโดนก็ได้ออกลูกได้นี่ ไกลแล้วตัวนี้ แม่สาวนี่ นี่ คือสิยังเฮิงคือสิอ้อตัวนี้ สิอ้อเร็วๆเดี๋ยวคือสิแม่นตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวผู้ทองใหญ่นี่ นี่ก็นมกำลังตึงแล้วตัวนี้ นมกำลังตึง อีเท่าตัวนี้ก็ว่าแม่นทองอยู่เท่าตัวนี้ หลักทองอีเท่ากับหลักทอง สิบกว่าโตเลยลูกมัน ประมาณสิบสามสิบสี่ตัวเลยลูกมัน อย่างทองอีอยู่ดิอีเท่านี่ เท่าเฮางองเฮาโค้งนี่มั้ง มันทองนี่ทองอยู่เนาะ อย่างเหิง เดี๋ยวเบื้องหน้าเอ๊ะ ว่ามีบอกนะมึงนะ สี่สิบห้าตัวแล้วลูกมันเท่านี้ ทองอีอยู่ ไปไปกลับไปไปไปเมื่อ มุนเข้าไปเพื่อนับก็โหมันออกมา โอ้ย ไปไปไปเมื่อไป ไปแม่ไปแม่ไปไปเมื่อ ไปไปเฮ้
เนาะ เอาพื้น
โอ้โอ้มาอยู่ผืน
เอาพื้นแล้ว
มาผืนกับเพื่อนเหรอ
เอา
เฮ้ยมาผู้เดียวนี่อยู่ผู้เดียว
มาคนเดียวนี่แล้ว
โอ้ก็เก่งเถอะวะ
อ่ะเพิ่นอันทำไม่รอด
เอาไม่รอด
เออ เพิ่นเจ็บแข้ง
กินไปเพื่อเองอ่ะเฮ้ยตัวเอง
เจ็บแข้งเพิ่นเจ็บแข้งมีไว้
นี่รอดเก็บแข้ง
เออ
โอ้ก็ดีเถอะวะ
เจ็บแข้งมีไว้แล้วมาฟาอ่ะเฮ้ยนี่
ไปอยู่ไปเมื่อยอยู่บ่
บ่ละ
โอ้เก่งเก่งแท้
มันนี่เมื่อยนะ
อยู่พื้นก็เป็นฮะนี่
เพิ่นเจ็บแข้งเพิ่นมีหมา เพิ่นเจ็บแขนมีหมาได้เพิ่นมา
โอ้ยเราก็เท่าเลยเนาะเราก็มีหูมาแล้ว
เราเท่าเลย เขา ลูกข้างลองไว้คือ
คิดว่าว่าเอาไปให้เจ้าของดังไผ่พิงห้านหีแม่นบ่เอาไปให้ยายรอด
เออให้มันนี้เราเอาพวกกลางกลางข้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 างนั่นน่ะ
ผู้บ่าวไปเสือผู้บ่าวนั่น
จะไปเสือละจะไปตายเสือละ
ไปตายทั้งเลยผู้บ่าวก็ได้
โอ้ขอขนาดประจำ
บ่
อืมค่อยเออค่อยให้
ให้ผู้บ่าวนั่น
เออ
โอ้ให้เราอีเฟอ
ให้นานแล้วอัน จะได้รู้นั่น
โอ้
เราเราอาจจะรู้
ว่า ให้เสียบ่
หาสิเหรอเดี๋ยวเพอ
<laughs> เรามีโทรมาบ่
อะไรเพอ
นั่นเราโทรมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้โถ โถขมือ
ว้าไอ้ผู้บ่าวโทรมาที่หนังผู้มือแต่ว่า
โถขมือฟัน เหรอ มีอัน มีได้ดูหรือบ่หรอวะ
เออ
มามาใช่ป่ะ
<laughs>
แล้วมันเอาคืนมา
อืม เอาพื้นก็เปลี่ยนได้ลาวอ๋อเฮ้ยไม่ใช่รอดเหรอวะ
รอเราเฮ้ย
คือกันแท้ก็ไม่ใช่รอดนั่น อ้าโง่ไปป้าล่ะ ไปได้ไปได้ทางนะเย็บทางมือเขาได้ เข้าห้องกระเทนั่น อย่าไปเย็บของเขาเสียได้ แน่แน่แน่ไปไป เดี๋ยวไปเย็บเลย มันแข็งก่อนจังเย็บ นานนาน
โอ้บอกง่ายเนาะ
เฮ้ย ว่าอย่าว่าง่ายกว่ามันจะเขาเย็บแล้วนั่น นานนาน ไปไปไป
มือเป็นแค่
มันมาเองมันเนี่ย
โอ้ถึงเวลาบ่
ถ้าเปลี่ยนมันจะมาอย่างคือมันมาอย่ามือคือมันมือ <laughs> สบายเลยเหรอ หล่อไพ่น่ะ
สามสองคนที่มาต้น
ล่อยางแปรบ้าอู้นี่
เป๊ะเป๊ะเฮ้ยเพ้อ
โอ้ยล่อมีได้หล่มมันจะแปรอะไรเยอะ รถปูนไปเทแล้วฮะเนี่ย เททางแล้วไปไปไปมา เฮ้เฮ้เฮ้ มาฮะฮะไปได้ไปได้มือมือไปหัวหน้าบนหนเข้าแล้วนี่ ไอ้มาแล้วแม่บักกระจอดนี่มูมือป้าแล้ว มูมือแล้วมันกินอยู่นี่บ่ไป ไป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  อ่าฮะไปมือ อ่า มาแม่เอามาแม่ เฮ้ย ไปไปกลับบ้านไปไปกินน้ำกลับบ้าน ไปเลยไป หลับพระเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพบ พอกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ทุกๆคนสวัสดีครับ